อุ้ยล่มไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
<laughs> ล่มไปแล้ว
ดูหน้าพี่กัน
รถรถเข้ามาเบื้องต้นประมาณหกสิบคัน
หกสิบคันเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
รถกี่คิวล่มกลับมาแล้ว
เยอะมากนะตอนนี้ เร่งทำนะหกสิบคัน
กี่คิว
โอ้โหเต็มคันอะไม่แน่ใจเลยนะ
โอเคค่ะพี่กันเราดำเนินการทำถนนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะพี่
ครับก็ย้อนไปประมาณนัก สี่ห้า วันที่แล้วครับนะเราก็ได้รับภารกิจในเรื่องของการทำถนนเร่งด่วนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขา เคลียร์เรื่องทุ่นบึ้มออกจากพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย นะครับถนนเส้นนี้เนี่ยก็ทั้งทหารนะครับทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่วนของชาวบ้านนะครับก็สามารถ เข้ามาใช้ประโยชน์กับถนนเส้นนี้ได้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถนนเส้นนี้ลำบาก ผมบอกเลยครับว่าลำบากมาก ถ้าใช้คำว่าลำบากผมเต็มสิบผมให้ แปด แปด เก้านะแปดนะผมให้เพราะว่า ถึงถนนจะสั้นก็จริงนะครับแต่ของเดิมเนี่ย เรื่องของทุ่นบึ้มนะครับก็ยังไม่น่าไว้วางใจจนเจ้าหน้าที่เขาเคลียร์ได้อย่างที่สองนะครับก็คือถนนเนี่ยมันจมน้ำมานานมากนะแล้วก็มีน้ำวิ่งผ่านถนนนะครับมันก็ทำให้ถนน เส้นเดิมจริงๆมันมันไม่ใช่ถนนด้วยซ้ำนะของเดิมมันเป็นทางทางเดินที่ชาวบ้านเขากวาดกวาดหญ้านะครับ ก็ เราก็เคลียร์น้ำออก เคลียร์เลนออก นะครับแล้วก็วางท่อนะครับวางท่อใหม่เพื่อให้น้ำเนี่ยวิ่งรอด ทางถนนเราของเราไปได้ถนนจะได้ไม่พัง นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเร่งทำเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับเพียงไม่กี่วันนะนะห้าวันได้มั้งนะครับก็ สามารถทำเชื่อมสองฝั่งเข้าติดกันได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้รถเนี่ยวิ่งสู่หกสิบเที่ยวนะครับหกสิบเที่ยวแล้วทุกคนก็จะเห็นว่ารถเนี่ยรอบของการวิ่งเนี่ยมัน balance กันนะรถออก นะครับแป๊บเดียวจะมีรถเข้ากลับมาลงดินละ นะอย่างที่เราเห็นแล้วก็เนี่ยทีมงานมีทั้งแมคโครนะมีทั้งรถไถรถดันรถเกตมาครบหมดนะครับเพื่อเร่งทำให้ถนนเส้นนี้เสร็จโดยไวนะแล้วก็หลังจากนี้เราก็จะมีการลงในส่วนของหินคุกนะครับเพื่อให้มันทน นะครับให้มันอยู่ได้นานแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ ดีนะครับประมาณนี้ครับ
ถนนเส้นนี้มันไปเชื่อมที่ไหนอะพี่กัน
ครับถนนเส้นนี้เนี่ยจากถนนศรีเพ็ญเนี่ยมุ่งหน้าเข้าสู่หนองหญ้าแก้ว นะครับซึ่งของเดิมเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วหนึ่งเส้นนะครับซึ่งเส้นเดิมเนี่ยมีทหารทาง กองทัพไทยนะครับเป็นผู้เข้ามาสร้างนะครับวันนี้ก็เป็นพลังของ เอฟ ซี กันจอมพลังนะครับก็ทุกคนเนี่ยก็รวมพลังกันแล้วก็สร้างถนนเส้นนี้ขึ้นมา ในเวลาแบบ เร็วมากอ่ะไม่น่าเชื่อว่าแบบมันจะทำได้ขนาดนี้นะมันยากมากนะครับการทำถนนแบบด่วนๆแบบนี้แล้วพื้นเนี่ยเมื่อกี้ ผู้รับเหมาแจ้งว่าดินเนี่ยประมาณขา นะเดินลงไปเนี่ยผมวันที่ผมมาเดินสำรวจเนี่ยคือจมดิน นะแล้วก็รองเท้าเนี่ยหลุดเลยซ้ายขวาอ่าเราเห็นเห็นเป็นหญ้าก็จริงแต่เราเดินไม่ได้นะของเดิมก็คือเป็นหนามเหมือนเหมือนมันมีหนามกั้นเขตไว้อะนะครับเดินก็เจ็บ นะก็ต้องเดินลุยน้ำกันจนจน เนี่ยวันนี้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตรงนี้ ครับ
นอกจากถนนเส้นนี้แล้วพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วนี่เราจะเข้ามาช่วยทำอะไรอีกบ้าง
โหหนองยาแก้วนี่เราทำทำค่อนข้างเยอะนะครับนะทำค่อนข้างเยอะตอนนี้เนี่ยเรามีในส่วนของบังเกอร์
อืม
นะครับเป็นบังเกอร์ตอบโต้นะอยู่ตรงนี้หลายจุด นะครับบังเกอร์ที่อยู่ตรงถนนสีเพนเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นต้นแบบ นะเป็นจุดยุทธศาสตร์อีกสองจุดดีไม่ดีตรงนี้ ทางตรงนี้ก็จะต้องทำบังเกอร์ด้วยนะเป็นบังเกอร์ตอบโต้นะครับส่วนด้านในนะจะมีบังเกอร์ด้านหน้าถนนสีเพนมีสองแล้วใช่ไหมด้านในเรามีอีกประมาณ สี่ถึงห้า จุดเลยนะครับที่เราลงเป็นบังเกอร์ตอบโต้นะเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถใช้ทำงานได้หลบฝนได้นะป้องกัน ลูกยาวได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ บังเกอร์ขนาดใหญ่สำหรับป้องกันการปูพรม เพราะเราไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวจะมีลูกยาวมาลงไหมจะมีบึ้มมาลงหรือเปล่าเพราะฉะนั้น เราทำก็รองรับไว้ ทุกทุกรูปแบบ
ค่ะ
นะทุกการทำงานนะครับ
ในการดำเนินงานครั้งนี้อะครับท่าทีของกัมพูชาฝั่งนู้นมีท่าทีดูเหมือนจะขัดขวางหรือว่าตอบโต้ยังไงบ้าง
อืม อา
ผมว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับแต่แต่ผมว่าเขาก็คงไม่สามารถที่จะขวางได้หรอกเพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นแผ่นดินของประเทศไทยแบบชัดเจนแล้วอะชัดเจนมากๆเลยตรงนี้ นะครับนะผมเชื่อว่าเขาเขาคงไม่น่าจะมีส่วนมายุ่งอะไรกับตรงนี้ได้นะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ครับพี่กันขอถามเรื่องสวอานิดนึงครับที่ว่าวันนี้ไปร้องขอให้ผบตรปกป้องสิทธิ์นักจิตนะครับตอนตัวพี่กันเองมองไงบ้างครับก็เห็นมีโพสต์ทำนองว่าไม่อยากให้มีการไปคุกคามอะไรแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ก็มันก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะทำได้นะครับนะแต่ก็เหมือนที่ผมบอกนะผมเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่เราคนไทยควรที่จะสมัครสมานสามัคคีกัน ในทุกด้าน นะครับก็ไม่อยากให้เอ่อไม่รู้นะว่าใครขู่นะแต่ก็ไม่อยากให้ เอ่อมีความรุนแรง นะครับหรือว่าเอ่อไปไปถึงขนาดต้องไปบ้านหรือว่าอะไรนะอันนี้อันนี้คือจากคำบอกเล่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะนะครับแต่ไม่ไม่อยากให้มันมีความรุนแรงซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านทำได้ครับ
อืม
ครับ
พี่กันคะกรณีขออนุญาตถามของคุณไอซ์รัชนกอะค่ะที่มีการโพสต์เมื่อวานเมื่อวานล่ายาวหลายประเด็นทั้งธุรกิจ
ครับ ครับ
กันจอมพลังจากสำนักข่าวอิสลารวมไปถึงเรื่องของสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ที่อยากจะฝากคุณกันผ่านไปถึงคุณธรรมนัสหรืออนุคุณอนุทินอะไรก็ตาม
ครับ
อยากชี้แจงตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับก็เดี๋ยววันจันทร์ทีเดียวเลยครับนะเพราะว่าผมก็ได้คุยกับทางทีมงานของคุณสรยุทธ์แล้วนะครับผมก็นัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะก็เอาเป็นวันจันทร์เลยจะได้ไม่เป็นการตอบโต้กันไปกันมานะครับเดี๋ยวก็ พูดตรงนี้เดี๋ยวก็ไปโยงเป็นเรื่องอื่นกันไปนะครับก็เดี๋ยววันจันทร์เลยครับผมยินดีนะก็ดีเหมือนกันครับนะวันนี้ถ้ามีทาง คนมาช่วยนะระวังหลังหรือมาช่วยตรวจสอบก็ดีแล้วก็เหมือนเป็นช่องทางที่ทำให้ผมเนี่ยได้ พิสูจน์ตัวเอง
ค่ะ
ครับผมก็ยินดีครับ
ไม่
เรา
จะ
กังวลอะไร
ยืนยันไหมคะ
ควบคุม
ใช่ไหมคะ
ว่าเรามีหลักฐานชี้แจงกลับได้หมดทุกอย่างอะ
ครับผมผมยินดีเลยครับนะครับผมยินดีคือการที่กันจอมพลังออกมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะถ้าถ้าไม่มั่นใจผมก็คงไม่มานะ
จะควบคุมไปถึงเรื่องของการออกมาแฉเกี่ยวกับเรื่องของการรับเงินกระทรวงเอ่อรับงานของกระทรวงเกษตรที่ไม่ต้องเป็นเฉพาะวิธีเจาะจงอะไรอย่างนี้ต่างๆด้วยใช่ไหมคะในวันจันทร์
นะ ครับทุกอย่างที่ ก็เดี๋ยวที่ท่านพูดมานะครับก็เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยทีเดียวเลย
ทีเดียว
ยินดีครับ
ที่พี่กันรวมไปถึงคุณชูวิทย์ด้วยก็คือคุณชูวิทย์โอเคอีกมุมหนึ่งก็ชื่นชมแต่อีกมุมหนึ่งก็มองว่าทำเกินขอบเขตไปหรือเปล่าตรงนี้พี่กันจะจะชี้แจงยังไง มองยังไง
อืม คือป๋าผมก็เคารพนะป๋าผมเคารพแหละก็ ก็ยินดีครับถ้าถ้าป๋าให้คำแนะนำผมก็ยินดีที่จะน้อมรับ ในสิ่งที่ป๋าทำป๋าแนะนำนะครับนะก็ ถ้าบางสิ่งบางอย่างมัน มันไม่โอเคแล้วก็ลดลงเท่านั้นก็ตามที่ท่านแนะนำครับนะท่านแนะนำอย่างไรแล้วก็ก็รับฟังนะครับ
เราก็ทำมาเยอะอย่างเงี้ยแล้ววันนี้มันเหมือนสังคมมันถาโถมเราอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ท้อไหมเหรอมันก็มันก็มันก็เหมือนอย่างที่มันก็พูดเหมือนเมื่อวานอ่ะ มันก็พูดเหมือนเดิมอ่ะ นะครับนะมันก็เป็นคนเรามันก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ นะก็เป็นเรื่องปกติครับ
โอเค สุดท้ายคุณกันที่บอกว่าอ่าเขาอาจจะเห็นข้อผิดพลาดของเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเราให้เราประเมินตัวเอง อะไรที่คิดว่าข้อผิดพลาดที่เราทำอย่างเงี้ย มันมีข้อผิดพลาดที่เราเห็นได้ชัดแล้วอยากเราอยากจะแก้เองเลยอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างแรกก็คือผมพยายามที่จะลด วอลลุ่มของตัวเองลง นะครับ นะบทบาทบริบทของตัวผมเอง นะผมก็พยายามที่จะเฟดลง นะครับในเรื่องของการช่วยเหลือ ชายแดนนะครับถ้าอะไรที่มัน รู้สึกไม่สบายใจอย่างป๋าเขาแนะนำว่ามัน ไม่โอเคผมก็พยายามลดลงครับก็ก็จะพยายามลดลง ให้อ่ะทุกคนนะถ้าเราถ้ารู้สึกว่าผมไม่ เอ่อ อาจจะไม่ไม่โอเคตรงไหนก็แนะนำได้ครับนะครับก็ยินดีครับ
แล้วพอเราลดลงอย่างเงี้ยกลัวไหมว่า เอฟ ซี จะมองว่าโอ้ยคุณกันถอยแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ ก็ ก็อย่างวันนี้ที่ผมทำอยู่ เอฟ ซี ก็น่าจะเห็นแหละว่าผมก็ยังทำงานอยู่ นะครับผมก็ ผมผมมั่นใจว่าผมผมเต็มที่จริงๆนะครับ นะก็ทำทำจริงอะครับว่าก็ อยากให้คนดู นะผมไม่อยากจะไปพูดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นการอวยตัวเองหรือว่าเป็นการอะไรที่มันดูพูดแล้วมันดูสนับสนุนตัวเองนะครับก็ก็ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ครับครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ